คุณผู้ชมครับคุณหมอท่านหนึ่งครับออกมาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มันมีโอกาสอย่างยิ่งครับที่ผู้ที่ผ่านเหตุการณ์ดังกล่าวมาแล้วจะเกิดอาการที่เรียกกันว่าสมองเมาแผ่นดินไหวครับ อ่ะเรื่องนี้มาติดตามกันหน่อยนะครับคุณหมอที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุรัตน์ตันประเวศหัวหน้าหน่วยประสาทวิทยาภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับคุณหมอสุรัตน์บอกแบบนี้ครับว่าอาการดังกล่าวเนี่ยอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้ว่าเอ๊ะเราตระหนกเราแพนิคหรือเปล่ามันเกิดขึ้นได้จริงๆหมอเล่าแบบนี้ว่าร่างกายคนเราเนี่ยจะมีการรับรู้การทรงตัวอยู่ทั้งหมดสามจุดด้วยกันหนึ่งก็คือประสาทการทรงตัวที่หู อีกหนึ่งก็คือส่วนของตัวดวงตาก็คือเรารับรู้ว่ามันเกิดการสั่นไหวหรือไม่จากการมองเห็นอีกส่วนคือร่างกายครับยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าเราหลับตาแล้วมีคนมาสั่นตัวเรา
ครับ อ่า
ร่างกายเรารับรู้ได้
ครับ
ใช่ไหมครับขณะเดียวกันครับดวงตาเราถ้าเรานั่งเฉยๆแต่เราเห็นสิ่งต่างๆมันแกว่งมันสั่นไหว
เออ
เรารู้แล้วว่านี่คือเกิดการแกว่งไหว
ครับ
ขณะเดียวกันประสาทในหูของเราครับถ้าหากว่ามันเกิดการสั่นไหวจริงๆมันก็จะรับรู้ได้
อา
เพียงแต่ว่าหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ดังกล่าวมาแล้วมีโอกาสอย่างยิ่งครับที่มันจะเกิดอาการที่เรียกกันว่าสมองเมาแผ่นดินไหว earthquake drunk drunk ที่เหมือนกับเมาเนี่ยแหละฮะ
ครับ
หรือภาษาทางการแพทย์เรียกว่า post earthquake dizziness syndrome อาการคล้ายกับใครอาการคล้ายกับคนที่ขึ้นรถขึ้นเรือแล้วมันเมาแล้วเวลาลงเรือไปแล้วอยู่บนพื้นราบนิ่งๆแล้ว
ครับ
มันก็ยังเมาอยู่
หรืออันเนี้ยบ้านหมุนจริง อันนี้ต้องดูสุขภาพเอาให้ชัดนะ
อ่า
ไอ้วันศุกร์เนี่ยก็จะคิดว่าตัวเองบ้านหมุนแต่แผ่นดินไหว มาช่วงนี้เนี่ยตัวเองอาจจะบ้านหมุนจริงๆก็ได้แต่ไปโทษแผ่นดินไหวไง
อ่า
เออ
หรือบางทีเราเนี่ยมีความตระหนักอยู่ตระหนกอยู่แล้วเพื่อนบอกแก รู้สึกหรือเปล่า
เออจริงด้วย
ทันใดนั้นเองเลยมาเลยครับอ่ะลองฟังคุณหมอเขาเล่าให้ฟังสักหน่อยครับ
นะ
หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวแล้วเนี่ย บางคนเนี่ยนะครับสมองเนี่ยเจอไม่สามารถที่จะปรับตัวว่าเอ้ยสภาพแวดล้อมกลับมาปกติแล้วได้จะไปแปลผลว่าจริงๆยังไหวอยู่ มันก็เลยเกิด ความไม่ประสานงานกันของสิ่งแวดล้อมที่ปกติแล้วกับสมองที่มันยังนึกว่าไหวอยู่เนี่ยซึ่งบางคนก็เกิดเป็นนาทีบางคนก็เป็นสัปดาห์บางคนก็อาจจะเป็นหลายเดือนหรือว่าถึง ห้าถึงหก เดือนหรือบางคนเนี่ยที่มีโรคประจำตัวอาจจะเป็นนานกว่านั้นหรือไม่หายเลยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ สมอง
อย่างที่คุณหมอบอกแล้วครับว่าเมื่อเกิดเหตุแล้วผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้วบางคนยังคงรับรู้ความรู้สึกแบบนั้นอยู่
ครับ
นะครับแล้วมันไม่ตอบสนองกับสิ่งที่รับรู้เช่นคือประสาทรับรู้ทางหูเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่ไม่ทรงตัวไม่สามารถทรงตัวได้เหมือนเดิมแต่ตาเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมันมันมั่นคงนี่ร่างกายก็ไม่ไหวติงมันก็เลยเกิดอาการสมองเมาแผ่นดินไหวที่เรียกกันว่าแผ่นดินไหวทิพย์นะฮะ
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่ควรจะพึงระลึกต่อไปครับมีกลุ่มบุคคลประมาณสักสามกลุ่มด้วยกันที่ต้องกังวลก็คือหนึ่งครับผู้ที่เป็นโรควิตกกังวลหรือที่หลายคนเรียกกันว่าเป็นกลุ่มที่ อาจจะวิตกจริตซะหน่อย
เออ
นะครับต่อมาผู้ป่วยโรคไมเกรนที่มีอาการปวดศีรษะอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วและผู้ป่วยที่มีอาการแพนิคและผู้ป่วยที่มีอาการตื่นตระหนกนะครับคือเบื้องต้นเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์ทำให้ตัวเรานั้นเข้าใจว่าเกิดอาการแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอีกต่อเนื่องบางคนบอกมันอาจจะต่อเนื่องไปถึงห้าหรือหกเดือนนะครับก็พึงที่จะให้เหล่าบรรดาพวกเราเนี่ยแหละพึงสังเกตโดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองความดันโลหิตสูงผู้ป่วยเบาหวานไขมันในเลือดสูงและผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดปกติเพราะถ้าหากว่าเกิดอาการดังกล่าวขึ้นอาจทำให้อาการของกลุ่มโรคเสี่ยงที่เราพูดไปเนี่ยนะครับมันกระตุ้นขึ้นมาได้ตระหนักขึ้นมาได้วิธีการหลีกเลี่ยงก็คือ
ครับ ครับ
หนึ่งครับถ้าช่วงนี้ยังเป็นอยู่แบบนี้อย่าตื่นตระหนกครับมีสติหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่สูงหลีกเลี่ยงจากสิ่งเร้ายกตัวอย่างเช่นเพื่อนมันส่งคลิปตึกถล่มมาให้ดูวนไปเวียนมาพอดูบ่อยๆเนี่ย
ครับ
มันทำให้เราติดกับเหตุการณ์นั้นๆวิธีการแก้ก็คือมองไปที่จุดไกลๆมองเส้นขอบฟ้าแล้วก็ดื่มน้ำบ่อยๆพักผ่อนให้เพียงพอถ้ามีอาการปวดหัวเวียนหัวหรือมีอาการเมาแผ่นดินไหวแบบนี้เกิดขึ้นอีกแนะนำว่าก่อนจะกินยาอะไรปรึกษาคุณหมอนะครับอย่ากินยาเองฮะ
ครับ เออ อ่ะ ผมว่าตอนนี้ตั้งสติแหละ สำคัญคือตั้งสติ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้ว แต่เวลาได้ข้อความอะไรมาเช็คกันนิดหนึ่งนะครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ